สวัสดีครับ ผมช่างแวน วันนี้ผมได้รับรถ Mazda Familia มาคันหนึ่ง อาการลูกค้าแจ้งก็คือว่ารถสตาร์ทติดยาก แล้วก็มีอาการเดินไม่นิ่งเดินไม่เรียบ ครับ บางครั้งก็มีอาการเร่งแล้ววอดดับประมาณนี้ครับผม ผมได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นแล้ว จากประสบการณ์ก็คือว่า น้ำมันมันท่วม มาเดี๋ยวผมจะถอดคาบิวออกมาให้ดู ตอนนี้ผมถอดน็อตออกออกหมดแล้ว จะถอดน็อตออกมาให้ดูว่า ยกคาบิวขึ้นมาให้ดูว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย น้ำมันครับ น้ำมันมันวิ่งเข้าในท่อดีแล้ว มันแช่อยู่ในนี้แล้ว มันก็เลยสตาร์ทติดยากครับ แล้วก็เดินไม่นิ่งครับ ครับไม่รู้เห็นไหม ครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ซ่อมคาบิว แล้วก็เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบครับ ครับผม ผมช่างแวน อ่า ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ที่ทำคาบิวเสร็จแล้ว จูนแล้ว แต่คาบิวนิ่งแล้ว แต่ประเด็นหลักผมมาเจออีกก็คือว่าลูกค้าแจ้งอ่าแจ้ง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ผมก็เลยมาว่าอ่าถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาดู พอถ่ายออกมาน้ำมันเครื่องมันจะเป็นเริ่มเป็นน้ำนมแล้วเนี่ยอันนี้ผมเปิดฝาครอบวาล์วออกมาแล้ว แจ้งลูกค้าว่าจะต้องต้องเปิดฝาสูบเนี่ยอันเนี้ย น้ำมันเครื่องเริ่มจะเป็นน้ำนมแล้ว เนี่ยน้ำมันเครื่องเริ่มจะเป็นน้ำนมแล้วอยู่ตามหัวน็อตเนี่ย เริ่มแล้วน้ำ น้ำเข้าในน้ำมันเครื่องครับเนี่ยอาการนี้ต้องเปิดฝาสูบดูว่าอ่าฝาสูบมันแตกไหมฝาโก่งไหมเสื้อสูบทรุดไหมอะไรประมาณนั้นครับ เนี่ยอันนี้มีคราบน้ำเนี่ยมาดูนี่ อันนี้ไม่ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยซูมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้น้ำไอ้น้ำเนี่ยตามโซ่เนี่ย ถ้าปล่อยไว้นานปุ๊บมันจะเป็นสนิม ครับผมอันนี้แสดงว่ายังลงไม่นานเท่าไหร่ประมาณนั้นครับ ผมเดี๋ยวทำเสร็จแล้วถ่ายให้ดูอีกรอบครับผม สวัสดีครับผมช่างแวน อ่าต่อจากคลิปที่แล้ว รถผมทำเสร็จมาแล้วตอนนี้คือเปิดฝาสูบแล้วก็ทำคาบิลอ่า อาการตอนลูกค้าเข้ามาก็คือว่ามีสตาร์ทติดยากแล้วก็มีเดินไม่นิ่ง ครับผมเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูตอนนี้ผมทำเสร็จทุกอย่างแล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูครับผม ดูฟังเสียงเครื่องนะครับ สตาร์ททีเดียวครับผม เดินเบาประมาณนี้ ครับผม พร้อมส่งงานครับผม